และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีสาวๆ 4 ท่านด้วยกันนะคะ อยู่ทางด้านหลังค่ะ ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็มีรูปร่างนะคะ กันคนละแบบมีปัญหากันคนละอย่างนะคะ ขอเชิญพบกับสาวท่านแรกกันเลยนะคะ คุณณัฐนากุลค่ะ เชิญค่ะ
คุณนัทนะคะ จริงๆ เธอเป็นสาวที่มีรูปร่างดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยตรงหน้าท้องเท่านั้นเอง
ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณวริศราค่ะ น้องต่ายค่ะ เชิญค่ะ
คุณต่ายนะคะ เธอก็มีรูปร่างที่ดีอยู่แล้ว เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าเธอมีปัญหาตรงต้นขาเธอใหญ่
และท่านที่สามนะคะ คุณมันธนาค่ะ คุณปลาค่ะ
สำหรับคุณปานะคะก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนะคะ ที่เราได้พบเห็นกันเนื้อเพลๆบริเวณเอวนะคะทำให้เป็นห่วงยางรอบตัวนะคะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องเดิมเลยค่ะ
ค่ะ และท่านที่สี่นะคะ คุณสุวิชยาค่ะ คุณตุ๊กตาค่ะ
สาวคนนี้ของเรานะคะ
ค่ะ
เธอมีน้ำหนักถึง 130 กิโลกรัมนะคะ เธอคิดว่าไม่มีชุดยกกระชับสัดส่วนชุดไหนที่เธอจะใส่ได้ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พร้อมหรือยังคะที่จะเซอร์ไพรส์ทั้ง 4 ท่านนี้นะคะ
ใช่
คือเดี๋ยวเราจะมีชุดยกกระชับสัดส่วนอยู่ทางด้านหลัง 4 ชุด ซึ่งเหมาะกับพวกคุณแต่ละคนนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทั้ง 4 ท่านเนี่ยไปแปลงโฉมทางด้านหลังก่อนนะคะ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยไปฟังข้อเสนอดีๆจากทางรายการของเรานะคะ แล้วกลับมาดูกันว่าทั้ง 4 ท่านจะแปลงโฉมออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
Quantum Television. Choose wisely. Live well.
คุณต้องการให้สัดส่วนดูมีขนาดเล็กลง 3 ไซส์ในทันทีใช่ไหม หรือยกกระชับเนื้อที่หย่อนคล้อยทำให้ดูเซ็กซี่ยิ่งขึ้น แม้แต่ทำให้หน้าท้องแบนราบ โดยไม่ต้องเสียเหงื่อ ขอแนะนำ Slim and Lift Supreme Comfort ชุดยกกระชับสัดส่วนแบบใหม่ที่สวมสบายยิ่งกว่า ด้วยการออกแบบและพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ โดยเทคโนโลยีการถักทอจากเส้นใยธรรมชาติของเส้นใยไผ่ที่นุ่มนวลและมีรูพรุนช่วยระบายความชื้น ให้ผิวสัมผัสที่แห้งสบาย ทำให้ Slim and Lift Supreme Comfort ยืดหยุ่น บางเบา และกระชับเพรียวบางมากกว่าที่เคย Slim and Lift ไร้รอยต่อให้รูปร่างดูเพรียวกระชับแบบ 360 องศา ขจัดรอยนูนของเนื้อด้านหลังทำให้เรียบลื่น Slim and Lift สวมง่าย ฟิตพอดีเหมือนกับผิวชั้นที่สองจึงช่วยปกปิดรอยขอบชั้นในให้กับคุณ และถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีปัญหาน้ำหนักส่วนเกิน แต่ก็ยังหย่อนคล้อยตามแรงโน้มถ่วง Slim and Lift จะช่วยให้คุณกลับไปมีรูปร่างกระชับ ในแบบที่ไม่ได้เห็นมานานหลายปี ความลับอยู่ที่การแบ่งโครงสร้างเป็น 12 โซน เพื่อจัดการกับแต่ละส่วนที่เป็นปัญหาทำให้เรียบกระชับตลอดตั้งแต่ใต้หน้าอกจนถึงเหนือหัวเข่า แถบรัดที่มีขอบกว้างทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่ม้วนหลุดลงมาอย่างแน่นอน Slim and Lift เหมาะกับรูปร่างทุกแบบตั้งแต่ขนาดเล็กสุดจนถึงขนาดใหญ่พิเศษ คุณสามารถเป็นเจ้าของชุดยกกระชับสัดส่วน Slim and Lift Supreme Comfort จากราคาปกติ 2,990 บาท พิเศษ ถ้าคุณโทรเข้ามาภายใน 20 นาทีนี้ เราลดให้คุณทันทีเหลือเพียง 9,990 บาท เท่านั้นยังไม่พอ เราขอมอบ Slim and Lift สีดำให้คุณอีกหนึ่งตัวฟรีทันที โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่
02-666-0033
ย้ำ
02-666-0033
Quantum Television. Choose wisely. Live well.
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูสาวท่านแรกกันก่อนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ คุณณัฐนากุลค่ะ โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งรูปทรงองค์เอวเป็นทรงนาฬิกาทรายเลยเห็นไหมคะ
ค่ะ พุงหายไปแล้วนะคะ
เรียบเนียนไปเลยค่ะ
และสำหรับท่านที่สองนะคะ คุณต่ายค่ะ เชิญค่ะ
สำหรับคุณต่ายเป็นยังไงบ้างคะต้นขาเธอดูกระชับเลยเห็นไหมคะ
ค่ะ และท่านที่สามค่ะ คุณปลาค่ะ เชิญค่ะ
ว้าวเห็นไหมคะห่วงยางรอบเอวเธอหายไปนะคะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณตุ๊กตาเชิญค่ะ
ว้าว
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะเธอมีส่วนเว้าส่วนโค้งขึ้นมาเลยเห็นไหมคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเธอดูมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ สิ่งที่ทั้ง4คนนี้รู้สึกก็คือรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะไปพูดคุยกับเธอเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ากระชับขึ้นคือแบบพุงหายไปเลยค่ะ มั่นใจที่จะแบบกลับไปใส่กางเกงวินเทจที่มีอยู่ที่บ้านที่แบบเคยใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามแฟชั่นได้เลยค่ะท่านที่สองค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าต้นขากระชับขึ้นค่ะลดมา1 นิ้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าใครจะล้อว่าขาใหญ่
เออค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ขาไม่ใหญ่แล้วนะท่านที่สามค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าพุงที่เคยห้อยและย้อยกลับมากระชับขึ้นค่ะ
ค่ะ
มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นและคนสำคัญของเรานะคะคุณตุ๊กตาว่าไงคะ
โอ้ยดีใจสุดๆเลย เพราะว่าพี่ไม่เคยหาซื้อไซส์นี้ได้เลย ก็ เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดกระชับสัดส่วน ดีใจมาก
ค่ะ
แต่ก็ใส่สบายใช่ไหมคะ
สบายค่ะ ไม่อึดอัด
ไม่รู้สึกอึดอัดเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะเห็นสี่สาวนี่แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีรูปร่างแบบไหนมีปัญหารูปร่างยังไงนะคะให้ชุดยกกระชับเป็นทางออกของคุณสิคะ
ค่ะ
คุณจะสามารถสวมเสื้อผ้าได้ทุกสไตล์ของคุณนะคะ เพียงแค่สวมชุดยกกระชับสัดส่วนนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ และทุกคนนะคะก็จะมาทักคุณว่า เอ๊ะทำไมรูปร่างถึงดีจัง
ถึงตาคุณแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่คุณจะดูเพรียวขึ้น กระชับขึ้น แล้วก็ดูเซ็กซี่ขึ้นนะคะ ด้วยชุดยกกระชับสัดส่วนแบบใหม่ที่สวมใส่สบายมากกว่าที่คุณคิดค่ะ
ลองคิดดูสิคะว่าคุณจะสวมใส่เสื้อผ้าแฟชั่นโดยไร้ความกังวลใดๆแล้วก็ทำให้ทุกคนหันกลับมามองคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะปรับเปลี่ยนรูปร่างของคุณโดยทันทีนะคะ โดยที่คุณแทบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยค่ะ
สาวๆ คะ ถ้าคุณต้องการสิ่งดีๆสำหรับชีวิตนะคะ ลองโทรมาหาเราสิคะ เพื่อที่จะเป็นเจ้าของชุดกระชับสัดส่วนค่ะ
Quantum Television. Choose wisely. Live well.